ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ก็วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมแม่โขงเดลต้าจ้า เพราะว่าวันนี้เรามาเตรียมงานแต่งของเพื่อนเราจ้า แต่แน่นี่จะให้ดูนี่จ้าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวจ้า
ส่วนเจ้าที่อยู่นี่จ้า
เจ้าที่จ้า ก็เพื่อนเรากำลังจะแต่งงานแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปบ้านเพื่อนของเราก่อนนะ เพื่อไปบีแผนกันจ้า อันนี้ให้บอลเป็นคนรับผิดชอบนะอันนี้ดิวอันนี้
ถามอะไรบ้าง
ดิวกับบอลเลย
นี่นะคะก็เป็นช่วงพิธีการซ้อม สำหรับวันพรุ่งนี้สำหรับบ่าวสาวและคู่พิธีกรของเรา
มึงกูต้องเป็นคนพูดสิ โอเคทุกคนก็หลังจากที่เราเจอกับเพื่อนเมื่อวานเนาะก็เพื่อนก็คือเซอร์ไพรส์เรามากมากที่เขาบอกว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิอันเนี้ยงานใหญ่จริงก็คือเราได้รับบทเป็นพิธีกรพิธีกรพิธีกรในงานแต่งเป็นครั้งแรก Oh my god ตอนแรกอะเพื่อนอะบีบเราบอกว่าเอ้ยเป็นงานเฉพาะเพื่อนแบบเบาๆชิลๆไม่มีอะไรหนักมาก พอไปบีบบ้านเพื่อนเท่านั้นแหละ Oh my god everything แบบ เยอะมากโอ้ยเผย everything แบบเยอะมากมากแล้วก็เพื่อนก็บอกว่างานมาทั้งหมดสองร้อยคน ช็อกวิวมากทุกคนคือแบบนึกว่าจะเป็นงานเล็กๆที่ไหนได้งานใหญ่มากเมื่อวานก็เลยแบบโอ้เครียดลอยแบบเครียดเครียดเครียดมากแบบล่องลอยสติแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรเงี้ยโอ้โหแบบสุดจริงคือแบบโอ้โห เพื่อนหาแกงมาก <laughs> ก็คือโดนเพื่อนแกล้งหนักมากแต่ว่าด้วยความที่เราต้องรับผิดชอบและต้องมีสปิริตฉะนั้นเราก็จะทำให้เต็มที่มาดูกันดีกว่าว่าการเป็นพิธีกรงานแต่งนั้นตื่นเต้นมากแค่ไหนนะทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนที่แบบว่ามอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้ได้ทำนะมันดูท้าทายมากเลย และตอนนี้งานก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือพิธีกรที่เป็นคู่ของเรา นี่จะจะบอกว่าเลยสองคนนี้พาฉันว่าแกงน่าดูดูอันนี้เจ้าบ่าวนะทุกคนก็
งานไม่ใหญ่
งานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่อะคนนี้เนี่ยบอกว่างานไม่ใหญ่จริงนะเนี่ยเจ้าสาวเห็นไหมแต่แบบแกงเรามากดูดูคนดิ เยอะมาก ตื่นเต้นมากงานใกล้เริ่มแล้ว ตอนนี้งานก็ได้เริ่มขึ้นแล้วอ่ะดูฉันกักตัวเจ้าสาวแต่ตอนนี้ฉันจับตัวเจ้าสาวอยู่
ช้ามากค่ะช้ามาก
<laughs> แล้วก็ตอนนี้คือประตูเงินประตูทองของเรา มีมากกว่าห้าร้อยด่านนะทุกคนตอนนี้คือแบบตื่นเต้นมากเนี่ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะ แพนออกไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นอะไรยังไงเนาะตอนนี้ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็น เป็นประตูเงินประตูทองที่ที่บอกว่ามีมากกว่า ห้าร้อยด่าน นี่นี่นี่ นั่นไงอันนั้นคือเจ้าบ่าวมาแล้วทุกคนน่ะ เจ้าบ่าวมาแล้ว ตอนนี้ พิธีไกลมาขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะดีดีดีเรามาดูคนนี้คนสวยนี่คนสวยเห็นไหมอ่ะอยากให้มาเป็นพิธีกรมากอ่ะมอบพิธีกรให้
ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้เลยค่ะ
ก็อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนสมัยมปลายนะทุกคนแล้วก็เรียนจบมเดียวกันอีกตั้งหากเออเก๋เวอร์อาจจะได้ออก vlog เราวันนี้ครั้งแรก แล้วก็ตอนนี้กำลังวุ่นวายวุ่นวายแล้วเจ้าสาวและแม่ของเขา นะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนๆของเราแล้วแหมนี่ก็คือเพื่อนๆของเรานั่นเองที่มาเป็นสักขีพยานให้กับงานแต่งของยิปแล้วก็นิกนะทุกคนอันนี้สวยอ่ะสวยอ่ะสวยอ่ะจุกๆอ่ะจุกๆอ่ะจุกๆกันไปนะ ก็ อันนี้ก็คือเพื่อนๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนอีกกลุ่มอ่ะเพื่อนๆอีกกลุ่มทุกคนอันนี้นี่เพื่อนๆอีกกลุ่มอันนี้ อ่าจ้าอันนี้นะจ๊ะ เพื่อนอีกกลุ่มแล้วก็ข้างนอกก็คือวุ่นวายวุ่นวายอ่ะผมสวยอ่ะผมสวยอ่ะเออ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  อะไรข้างนอกนะข้างนอกเขาวุ่นวายกันอยู่ โอเค ตอนนี้ความวุ่นวายอยู่ที่สามล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราขอไปเตรียมตัวก่อนนะตื่นเต้นมาก อ่ะแล้วก็ตอนนี้เสร็จพิธีการเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือแค่วิธีการกินข้าวอะไรแบบนี้นะ ตอนนี้เหลือแต่พิธีการ และนี่คือเบื้องหลัง ดูสิ นี่ เจ้าบ่าวจ้า นั่นแน่เจ้าสาวจ้า นั่นแน่ แกฉันอยากจะบอกว่าเพื่อนเจ้าบ่าวหล่อมาก เห็นปะเนี่ยหล่อมาก
ให้เขาหล่อวันหนึ่งไม่ได้
เออ
ให้เขาหล่อวันหนึ่งไม่ได้
เออ
ให้เขาหล่อวันหนึ่งไม่ได้
อ๋อโอปป้าโอปป้าอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้ก็เพื่อนเจ้าสาวใช่ไหมเพื่อนเจ้าสาวก็คือแซบบอกเลยว่าแซบ พริกห้าพันเม็ดยังเอาไม่อยู่บอกเลยแซบมาก และอันนี้ก็คือคนแรดอันนี้คือแรดเห็นไหมเนี่ย
ติดเจ้าบ่าว
คนแรด แรด คนนี้คนนี้คนนี้ อะไรเอ่ย
คนมันในในบรรดาเพื่อนนะที่แต่ง
ไม่ไอเนี้ยคนแรก
อ๋อหมายถึงอันนี้การนี้
แต่เนี้ยมันถึงว่าไอเนี้ยคนแรก
rat animal animal อ่าโอเคแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะทุกคนจะ เปลี่ยนชุดจ้าจะเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวจะไปเลี้ยงส่งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านข้างล่างโอเคจ้า และแล้วงานแต่งก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าทำหน้าที่พิธีกรเสร็จสิ้นแล้วจ้า ก็อาจจะไม่ได้บันทึกภาพตรงการเป็นพิธีกรมาเนาะเพราะว่า เออมันเป็นความลับของ งานเนาะความจริงไม่ใช่อะไรไม่มีใครให้อัด ไม่ <laughs> มีใครอัดให้เออต้องบอกแบบนี้ <laughs> ก็ ตอนนี้ เราจะ ยังไงดี <laughs> ก็เอางี้ละกันก็ขออวยพรให้กับนิกและก็กิฟเนี่ยครองรักกันไปนานๆแต่งงานนะจ๊ะก็แบบว่าขอให้รักกันนานๆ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 ไปเลยจ้าก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเพราะว่าเราเห็นมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนอกจากแบบ แต่แบบปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งถึงปีสี่หรือแบบเรียนจบเรียนจบก็ยังแบบอืมเห็นกันเนี่ยเขารักกันนานจริงๆนะเออนั่นแหละโอเคเนาะก็ถือว่าเป็นงานแต่งที่ happy แล้วก็ chill มากนะทุกคนโอเค ก็เราเก็บบรรยากาศมาได้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณนะ